แน่นอนครับต่อไปนี้คือตารางเวลาและกิจวัตรประจำวันของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนที่ท่านปฏิบัติต่อเนื่องอย่างเคร่งครัดตลอดชีวิต ในวัดป่าบ้านตาด อุดรธานี เป็นแบบแผนของพระสายวัดป่าที่เน้นวิเวกสันโดษและการภาวนา 3 โมงกิจวัตรประจำวันของหลวงตามหาบัว พระอาทิตย์ขึ้นเหนือภูเขาเวลา 2 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกา ตื่นนอน เริ่มภาวนา หลวงตาตื่นเช้ามากไม่เกินตี 3เริ่มเดินจงกรมหรือเข้าที่นั่งสมาธิภาวนา เป็นช่วงที่จิตใจสงบไม่มีเสียงรบกวน พระอาทิตย์ขึ้นเวลา 4 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา ทำวัดเช้า สวดมนต์ภาวนา พระสงฆ์รวมตัวทำวัดเช้าที่ศาลา หลังจากนั้นแยกย้ายกลับกุฏิหรือเดินจงกรมต่อ ข้าวสวยเวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา บิณฑบาต เดินบิณฑบาตตามแนวทางพระป่า เงียบเรียบง่ายไม่พูดคุย หลวงตาจะฉันอาหารที่ได้มาในบาตรเท่านั้น หม้อใส่อาหารเวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีถึง 8 นาฬิกา 30 นาที ฉันภัตตาหารเช้า มื้อเดียว ฉันยังมีสติสำรวมไม่เลือกอาหาร หลังฉันเสร็จจะดื่มน้ำปานะแล้วงดเว้นของกินตลอดทั้งวัน เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 10 นาฬิกา ทำความสะอาดปัดกวาดบริเวณวัด พระเณรร่วมกันทำกิจวัตรเช่นกวาดลานวัดล้างห้องน้ำดูแลศาลา เป็นการฝึกใจให้อยู่กับหน้าที่ไม่ฟุ้งซ่าน เปิดหนังสือเวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ศึกษาตรมสนทนาธรรมพักผ่อน หลวงตาจะให้โอวาทหรือสนทนาธรรมกับพระลูกศิษย์ บางวันพักหรือทำงานเขียนบันทึกธรรมะ ต้นไม้เวลา 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เดินจงกรมภาวนาเดี่ยว แต่ละรูปแยกย้ายกันไปเดินจงกรมภายในป่า หรือเข้ากุฏิภาวนาแบบสงบเงียบ พระอาทิตย์ตกเหนืออาคารเวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ทำวัดเย็น นั่งสมาธิรวม พระทุกรูปมาทำวัดเย็นที่ศาลาสวดมนต์นั่งสมาธิร่วมกัน หลวงตาเมตตาแสดงธรรมเป็นครั้งคราว ทางช้างเผือกเวลา 20 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ภาวนาเดี่ยวเข้าที่พัก พระภิกษุแยกย้ายไปภาวนาที่กุฏิ หลวงตาจะนั่งภาวนาบางวันถึงดึกหรือเกือบสว่าง ใบหน้าขณะกำลังหลับเวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไป พักผ่อน แต่ไม่นาน หลวงตานอนน้อยมากวันละไม่เกิน 3-4 ชั่วโมง มีบ่อยครั้งที่ท่านภาวนาต่อเนื่องทั้งคืน เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่จุดเน้นของกิจวัตรหลวงตา ภาวนาเป็นหัวใจทั้งเดินจงกรม และนั่งสมาธิ สันโดษวิเวกไม่พูดพร่ำ วินัยเคร่งครัด และไม่ผ่อนปรนกับกิเลส ทุกอิริยาบถเป็นทางธรรม เดินยืนนั่งนอนมีสติ ถ้าคุณอยากนำไปปฏิบัติลองเริ่มที่ ตื่นเช้า สวดมนต์ภาวนาเช้าเย็น เดินจงกรมสลับนั่งสมาธิ ฉันอาหารมื้อเดียว หรือลดอาหารเย็น รักษาศีล 5 หรือศีล 8 เป็นประจำ ขอบคุณครับ ที่กดติดตามช่องออมบุญแชนแนล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องออมบุญแชนแนล เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ